เตรียมเอกสารการชำระหนี้มาให้พวกผมเนาะตามที่แจ้งไว้ส่วนที่ไม่มีเอกสารก็ให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับเมื่อกี้จับบัตรคิวหมดแล้วเนาะ ก็ชำระหมดแล้ว24 รายเนี่ยเอายังไงดีเอาตามรายชื่อ เอาตามรายชื่อเอาตามคิวเนาะเพราะว่าใครมาก่อนแต่เช้าเนาะ กรณีชำระหมดแล้วนะครับ ใครลำดับที่หนึ่ง
ลำดับที่เจ็ด
เรียกเข้าไปเลยเนาะ ลำดับอะไรใกล้สุดครับ2 3 4ลำดับที่7อันนี้ลำดับที่2ชื่ออะไรเอ่ย
เฉลี่ยแล้วก็ที่เสียชีวิตไปแล้ว ไม่ได้พูดนะคะ
อ๋อเคสนี้เดี๋ยวอยู่กับตำรวจ
ใช่
มาแทนใครหรือเปล่า
ไม่ค่ะ เพราะว่าเขาโทรมา
ใครล้อได้เอารายชื่อตามที่แจ้งในที่ประชุมไหม นายบุญมี พุทธิสา นายสุพรรณศรีสมบูรณ์ สุดท้ายนางสาวดวงพร แนมพลลัง รายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ ที่จะสัมภาษณ์กับผมเนาะส่วนท่านอื่นจะสัมภาษณ์กับท่านตำรวจนะครับ เตรียมเอกสารการชำระหนี้มาให้พวกผมเนาะตามที่แจ้งไว้ส่วนที่ไม่มีเอกสารก็ให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับเมื่อกี้จับบัตรคิวหมดแล้วเนาะ ก็ชำระหมดแล้ว24 รายเนี่ยเอายังไงดีเอาตามรายชื่อ เอาตามรายชื่อเอาตามคิวเนาะเพราะว่าใครมาก่อนแต่เช้าเนาะ กรณีชำระหมดแล้วนะครับ ใครลำดับที่หนึ่ง
ลำดับที่เจ็ด
เรียกเข้าไปเลยเนาะ ลำดับอะไรใกล้สุดครับ2 3 4ลำดับที่7อันนี้ลำดับที่2ชื่ออะไรเอ่ย
เฉลี่ยแล้วก็ที่เสียชีวิตไปแล้วไม่ได้พูดนะคะ
อ๋อเคสนี้เดี๋ยวอยู่กับตำรวจ
ใช่